สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการกดแสดงสินค้านะคะ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยกดปุ่มส่งคำถามรายการสินค้านั้นๆมา ในเคสที่ว่าหากสินค้าลำดับตะกร้านั้นนะอยู่ลึก เราจะสามารถกดปุ่มแสดงสินค้าให้ลูกค้าด้วยความรวดเร็วได้ยังไง ยกตัวอย่าง สมมติว่ามีลูกค้านะคะ กดปุ่มส่งคำถาม สินค้าลำดับตะกร้าที่ 90 150 270 300 400 เป็นต้นไป หรือแบบ 480 ใช่ไหมคะ เพราะว่าใน Shopee ลงถุงได้สูงสุดที่ 500 ถุงเนาะ หากว่าสินค้านั้นนะคะ อยู่ลำดับลึก เช่นแบบลำดับ 100 เป็นต้นไป ถ้าเกิดเรากดปุ่มถุงส้ม แล้วเราเลื่อนสินค้าเนี่ย เราอาจจะต้องไถเยอะใช่ไหมคะ จะมีวิธีไหมที่เราไม่ต้องมาไถ แบบ ตะกร้าที่ 200 300 เราจะมีวิธีการกดแสดงสินค้า บนหน้าไลฟ์ได้ยังไงด้วยความรวดเร็วนะคะ เพื่อเหมือนเป็นการตอบสนองกับลูกค้าเนาะหากมีคนกดปุ่มส่งคำถามมา เราที่เป็นผู้ไลฟ์เนี่ยจะได้ตอบสนองกับลูกค้าได้ทันทีว่าโอเค ว่าสิ่งที่ลูกค้ากำลังถามถึงสินค้า ตะกร้านี้อยู่ เราก็โชว์สินค้า หรือบางที พอเรากดแสดงสินค้าบนหน้าไลฟ์ใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยจะได้กดไปที่ตะกร้านั้น แล้วก็ add สินค้าลงถุงส้มได้โดยง่าย โดยที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องไถก็ได้นะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราที่เป็นผู้ไลฟ์เนี่ยจะแสดงสินค้าด้วยความรวดเร็วได้ยังไงหลังจากที่ลูกค้ากดส่งปุ่ม ส่งคำถามของสินค้ามา แล้วสินค้าตะกร้านั้นอยู่ลำดับลึกนะคะ หมูยกตัวอย่างไปไลฟ์หมูเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะมีลูกค้ากดปุ่มส่งคำถามมา เป็นเม็ดมะม่วงรสชาเขียว แต่เผอิญว่าอันนี้อยู่ลำดับตะกร้าที่ 4 ก็เลยง่ายหน่อย แต่ว่าหมูจะเปลี่ยนเป็นยกตัวอย่างเนาะว่าสมมติว่าตะกร้านี้อยู่ลำดับที่แบบหลักร้อยขึ้นไป เราจะได้ไม่ต้องมาไถเนาะให้เรานะคะคลิกไปที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วก็คำขอจากผู้ชม ตรงนี้เราจะเห็นว่าเหมือนว่ามีแบบจุดแจ้งเตือนสีแดงเล็กๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกไปเลยที่คำขอจากผู้ชม เขาก็จะขึ้นเลยนะคะ ที่เป็นเม็ดมะม่วงรสชาเขียวที่มีลูกค้ากดปุ่มส่งคำถามมา ซึ่ง เลขสีข้างบนก็คือลำดับตะกร้า ถ้ายกตัวอย่างว่าอันเนี้ยถ้าเป็นลำดับตะกร้าที่100ขึ้นไปตามที่หมูบอกเนาะเราก็กดปุ่มแสดงสินค้าตรงนี้ได้เลยก็กดปุ่มแสดง เพียงเท่านี้นะคะ สินค้าที่เรากดแสดงก็ไปอยู่บนหน้าหลักบนหน้าไลฟ์แล้ว ลูกค้าก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงข้างหน้าไลฟ์ได้เลยอาจจะเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่า add สินค้าลงถุงส้มก็ได้นะคะ ประมาณนี้ในกรณีที่ว่าเวลาที่ลูกค้ากดปุ่มส่งคำถามมา แล้วลำดับตะกร้าเราอยู่ลึกแล้วเราไม่อยากไถเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ในการกดแสดงสินค้าบนหน้าไลฟ์ได้ด้วยความรวดเร็วแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้ที่หมูจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับผู้ไลฟ์ได้ทุกท่านเนาะถ้ามีอะไรหมูจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ